โอ้ย งู <laughs> เอ้งู แบบนี้เรียกว่าตอนกลางคืนเนาะส่วนน้อยแหละที่จะได้พบเห็นตอนเที่ยงและตอนเช้าแบบนี้เนาะตอนเช้าเนาะมักจะพบเห็นตอนตอนกลางคืน กล่าวทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามมักเซิมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาข่าน้อยเนาะเส้นเดิมเส้นเคยเนาะทั้งหลังบรรยากาศเนี่ยก็จะเป็นป่าเนาะคือส่วนหนึ่งของชีวิตก็จะอยู่กับป่าอยู่กับป่าแบบนี้เนาะถ้านอกจากว่ามีฝนตกบ่หรือว่ามีเวียกมีหยังมีธุระมีหยังอยู่บ้านบ่เนาะเหลือนั่นก็จะอยู่ในป่าเนาะคือบ่มีหยังหลายเนาะนอกจากที่ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้ว บ่มีหยังเฮ็ดดอกเวลาเข้าป่านะนอกจากว่าจะมาสำรวจป่าจะมาสำรวจเบิ่งสัตว์ไม่หยังหรือว่ามาหาอยู่หากินยามกลางคืนจกปูจกป่าประมาณนี้นะทุกคนเนาะโอเคมื้อนี้เราสิมาเข้าป่ากันเนาะสิมาสำรวจป่ามีหยังสิมาเห็นเดี๋ยวสิได้เห็นสัตว์ป่าอย่างแปลกๆเอาสิท้ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะโอเคไปกันเลยไป งู เอ้งู งูยัง
阿鲁阿鲁帕马古进来的。
เอา ผู้เป็นตัวตายวะนี่ อ้าตัวตายตัวตายทุกคน
This 哈。
อ่า มันคือ งูสามเหลี่ยมเด้อทุกคนเด้อมันตัวตายน่าจะเป็นชาวบ้านเขา ยังบ่บูดเถอะเนาะน่าจะเป็นชาวบ้านเขาฆ่าทุกคนนี่ มันคือ งูสามเหลี่ยม จะมีพิษให้แห้งเท่าๆกับพวกอันงูเห่ากับงูจงอางเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ พิษให้แห้งเนาะเวลามันนั่น ทึกมันตอดเข้าไปนะสองสามชั่วโมงก็มันจะสิ้นใจตายเลยถ้าว่าบ่ทันได้รับกันปิ้นปัวเนาะเพราะว่าตัวนี้คอนพิษค่อนข้างให้แห้งอย่างที่บอกไปเนาะ ลักษณะของมันก็จะคล้ายคือกับอัน อยู่ในตระกูลเดียวกับพวกอันเป็นอย่างก็งูกันป้องหรือว่างูทับสมิงนะทุกคนเนาะคล้ายกันแต่ว่าตัวนี้เนาะลายของมันนี่คือ มันจะมีเป็นป้องเป็นป้องเห็นบ่อันนี้ก็จะเป็นดำเหลืองดำเหลืองเนาะผสมกันไปเขาเอิ้นว่างูสามเหลี่ยมเด้อทุกคนเด้องูสามเหลี่ยมหรือว่างูทับทางบ่ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มันอยู่ในตระกูลเดียวกับงูกันป้องหรือว่างูทับสมิงนั่นแหละทุกคนแต่ว่าตัวนี้จะมีพิษให้แห้งแล้วก็หัวมันก็จะเป็นวงกลมๆแบบนี้เนาะนี่ ฮัลโหล มันจะออกหากินช่วงกลางคืนแบบนี้แหละเนาะมันจะกินพวกงูพวกเดียวกันพวกมันงูชนิดอื่นเนาะแล้วก็กินกบกินปูมันยังไปตามน้ำแบบนี้แหละมักจะพบเห็นมันตามสายน้ำเนาะ ตัวนี้เนาะนี่ เบื้องห่างมัน น่าจะแม่นชาวบ้านเขาตีบ่จักเนาะตา มันยังบ่บูดเถื่อ เป็นอาหารได้เลยมันเสียดาย <laughs> อู้ตกใจหมด เห็นบ่สวยงาม โอ้ อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นี่เนาะสำหรับงูสามเหลี่ยมหรือว่างูทับทางนี่มันเราจะพบเห็นได้ก็ต่อเมื่อตอนตอนแลงแบบนี้หรือว่าตอนกลางคืนเนาะส่วนน้อยแหละที่จะได้พบเห็นตอนเที่ยงและตอนเช้าแบบนี้เนาะตอนเช้าเนาะมักจะพบเห็นตอนตอนกลางคืนแบบนี้เพราะว่า พวกนี้เป็นพวกที่ซึมเศร้าตอนกลางเว้นแล้วก็แบบนอนเว้นนะแล้วก็จะออกหากินอาหารช่วงที่กลางคืนเนาะมันจับกบจับปูมันหรือว่า กินงูพวกเดียวกันงูชนิดอื่นเนาะกินเนาะมันจะกินเป็นอาหารเนาะแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปมันเวลาเราเห็น เห็นนั่นไฟสายหรือว่าเห็นไฟมันจะนำมาเลยทุกคนตัวนี้เนาะค่อนข้างอันตรายพอสมควรตัวนี้แต่ว่า โชคดีไปเฮาตายเกือบเหยียบมันละตัวตายเนาะแต่ว่ายังบ่ทันบูดเถื่อเฮาสิเอาไปเป็นอาหารก็ได้ทุกคนตัวนี้เนาะนั่นจะเป็นชาวบ้านเขาพอเห็นชาวบ้านเขากลับมาสองคนเนาะ ชาวบ้านเขาฆ่าบ่จัก นี่โอเคโอเคโอเคอันนี้ก็เป็น ข้ออันควรระวังเนาะเวลาเข้าป่าหรือว่าเวลาเดินตามสายน้ำนี่สิ่งที่เราจะระวังที่สุดคืองูเขียวกับงูสามเหลี่ยมนี่แหละทุกคนค่อนข้างอันตรายเลยแหละถ้าเราบ่เห็นมันก่อนเนาะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วสัตว์พวกนี้ก็ค่อนข้างน่าฮักทีเดียวเนาะถ้าเราบ่ไปรบกวนมันหรือว่าบ่ไปเหยียบมันก่อนนี่บ่มีทางมาสิมาทำลายเรานี่บ่มีเลยทุกคนเด้อ มันจะทำลายเลยว่ามันจะมากัดเราก็ต่อเมื่อเราไปเหยียบทึกมันหรือว่าไปรบกวนมันเวลามันกินอาหารอยู่มันจึงมาทับจึงมากัดเราเนาะบ่บ่ซั้นนั้นมันก็บ่มันก็อยู่ของมันนะมันก็ ค่อนข้างน่าฮักเลยแหละทีเดียวเนาะตัวนี้ แต่ว่าเสียดายเราเสียไปเป็นอาหารโอเค คือทุกคนอันนี้คือจะเป็นสงครามระหว่าง ตัวปูกับบุ้งกือเนาะบุ้งกือมันตายแล้วล่ะแต่ว่า ตอนนี้ปูกำลังจับ บุ้งกือเป็นอาหารอยู่นี่เห็นบ่ นี่นี่คือความสวยงามแล้วก็เป็นต้องโซ่ของอาหารเนาะ มีผู้ลาแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแบบนี้แหละ นี่ปูกำลังนิบ ท่อนหนึ่งของบุ้งกืออยู่ นี่อันนี้จะเป็นบุ้งกือ โอเคโอเค ผีเสื้อกลางคืน มันนอนหลับอยู่ สวยงามทุกคน โลกใบนี้เนาะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้เรา เรียนรู้นะทุกคน ตื่นเต้นไปกับมันเวลาเข้าป่า นี่คือความงดงามของธรรมชาติยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย ทุกคนหลังจากที่เราไปสำรวจป่าไปเดินป่ามาแล้วก็ตัวค่อนข้างเปียกหมดเนาะเราก็เลยว่ากลับมา อันนี้คือกระท่อมเก่าถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเก่าๆหน่อยจะเห็นเนาะ กลับมากระท่อมเก่าแล้วเรามาก่อไฟผิงไฟนิดนึงเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหนาวแห้งเนาะ นี่ เอาไปสำรวจป่าเราบ่บ่ได้เจอแม่นหยังแบบสัตว์ที่ใหญ่ๆแปลกๆแม่นหยังยังบ่บ่ทันได้เจอเทื่อเนาะ เดี๋ยวเจ้าตัวนี้นี่ ตัวที่เราเอามาเมื่อกี้ตามทางเนาะ ที่จริงเราว่าสิเผากินอยู่ป่านี่เลยเนาะเพราะว่าตัวในตัวของงูสามเหลี่ยมนี่ค่อนข้างมีของดีก็คือบีของมันเราสามารถเอาไปเป็นยาได้หรือว่าเราสามารถไปดองเหล้ากินก็ได้มันมี คุณประโยชน์หรือว่าสรรพคุณหลายต่อร่างกายของคนเราเนาะ แล้วตัวของมันก็ยังบ่ทันบูดนะน่ากะว่าน่ามันจะตายตอนแลงหรือว่ามื้อนี้แหละชาวบ้านเขาฆ่านะ ก็เลยว่าเออเสียดายมันเนาะเสียดายตัวน้องตัวน้องมันก็มีมีอันอย่างที่บอกไปมีสรรพคุณหลายเฮาก็เลยว่าสิเอากลับไปบ้านเนาะ คำอิดว่าเฮาว่าสิปิ้งกินที่ย่างกินอยู่ในป่านี่เลยแต่ว่าค่อนข้าง อันเผาก่อไฟค่อนข้างยากทีเดียวเพราะว่า ฝนตกเนาะฝนตกมา สามสี่ มื้อเรียนติดแล้วก็เปียกไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอเคโอเคทุกคนตอนนี้เรา จะผิงไฟนิดนึงแล้วก็เราจะเดินทางกลับเนาะเดินทางสำรวจป่าต่อแล้วก็ จะเดินทางกลับไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณเก้าโมงกลางคืนละ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อเนาะ จะเดินทางสำรวจป่าแถวๆแคมป์น้ำนี่เบิ่ง เพราะว่าค่อยมักแบบบรรยากาศกลางคืนเราจะเห็นแบบพวกตัวบางมันยังบ่ออกหากินกลางคืนแล้วมันจะสวยงามเลยพี่น้องทุกคนเนาะ เราจะถ่ายภาพได้แล้วก็มันจะสวยงามขนาดทุกคนมักเนาะ <laughs> โอเคเราจะเดินทางต่อ เออ คือเวลาหน้าฝนแบบนี้เราบ่จำเป็นต้องดับไฟแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดับไปเองเนาะมันบ่สามารถไฟไหม้ป่าได้เวลาหน้าฝนแบบนี้ โอเค คือทุกคนตอนนี้เรา จะแยกทางกันเนาะ เด็กน้อยสองคนนี่เขาจะกลับไปทางนี้แต่ว่าเขาจะเดินทางไป สำรวจต่อตามสายน้ำเดินไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> แยกทางกันเพราะว่า ระยะทางจากนี่ออกไปพุ่นเนาะเส้นทางหลวงประมาณสองกิโล เพราะว่าเด็กน้อยเขาจะขึ้นไปทางนี้เพราะว่าเขาเอารถเอาอันรถจักรเนาะจอดไว้อยู่ อยู่เทิงพุ่น เขาก็เลยว่าได้ขึ้นไปทางพี่เขาซีลงไปทางพี่ทุกคน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเห็นมีอย่างเขาก็จะไทยไปเรื่อยๆทุกคน ติดตามเงี้ยวๆไปครับบรรยากาศการเดินป่ายามกลางคืน ประมาณนี้แหละ โอ้ ใครตะกล้องครับสองคนนั่นกลับไปทางเทิง นี่เราก็จะเดินมาทางนี้ทุกคน เงียบสงบ คือมือนี้ค่อนข้างแปลกหน่อยนึงทุกคนเพราะว่า เราเดินทางมา สองสามชั่วโมงบ่เห็นตัวมันอย่างเลย อาจเป็นเพราะว่ามัน เดือนเนาะกำลังออกแจ้งสว่างพดก็เลยว่าบ่มี <laughs> ยังบ่เห็นจักตัว เราเดินทางมาคนเดียวประมาณ สองชั่วโมงเต็มๆแล้วบ่เห็นตัวอย่างเลย โอเคโอเคเราสิเดินไปเรื่อยๆทุกคน มันค่อนข้างเงียบสงบเลยเลยทีเดียวเวลาเข้าป่าเนาะ นี่คือ ความเป็นธรรมชาติ <laughs> คือผู้ใดจิตบ่แข็งพอบ่แนะนำให้เข้าป่าคนเดียวเนาะยามกลางคืนแบบนี้ ค่อนข้างแบบเสียวๆเลยแหละทีเดียวก็อยู่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วเนาะถือว่ามื้อนี้บ่ค่อยโชคดีปานใดเพราะว่าบ่ค่อยได้เห็นสัตว์แม่นหยังแบบแปลกๆหลายปานใดเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวอย่างน้อยกว่าเราก็ได้อาหารเต็มถุงกลับไปนี่ เราได้อาหารเต็มถุงแล้วทุกคนเด้อนี่ <laughs> มีปูมีปลาอยู่ในนี้นะมันก็บ่เสียเวลาเนาะแล้วก็มันก็เป็น ความสุขอีกแบบหนึ่งของข้อยเนาะก็เป็นการฝึกสมาธิของตัวเองไปนำเนาะอันนี้คือความสุขในแบบที่ข้อยเป็นเนาะอันนี้ข้อยข้อยมักมักเลยแหละแล้วก็เป็นกลายเป็นกิจกรรมที่เวลาว่างๆที่ข้อยจะเข้าป่าเนาะโอเคถ้าผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามช่อง AKHA NOI เนาะเพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอมันไม่จากช่อง AKHA NOI เนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี